ในคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ ว่าทำไมผมถึงเลือกอัพกลุ่มดาว Bennett C หก ทั้งๆที่ผมเล่นเกมนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ patch หนึ่งจุดกว่าๆเพิ่งมาตัดสินใจอัพตอนนี้เหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันขอฝากสปอนเซอร์ร้านเติมเกม PowerPay คิดจะเปย์คิดถึง PowerPay เติมเกม Genshin ในราคาที่ถูกมากกว่าเติมเอง ปลอดภัยไว้ใจได้ไม่มีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ร้านเครดิตดีมากๆครับ ร้านเปิดมานานแล้ว ใครที่สนใจไม่ว่าจะเติมเป็นพรดวงจันทร์หรือว่าจะเติมเป็นแพ็คไหนก็ตามนะครับ แนะนำเลยลิงก์อยู่ใต้คลิป คิดจะเปย์ต้องคิดถึง PowerPay มาก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนเลยว่า Bennett C หก เป็นอะไรที่ดีและเก่งมากๆ อย่างในคลิปอบิทการใช้ตัวละคร สี่ ดาวล้วน อาวุธ สี่ ดาวล้วน เวลาผมทำคอนเทนต์เนี้ยก็เป็น ไอ ดี ที่เป็น Bennett C หก แล้วก็ทำให้ดูมาหลายๆ patch เลยว่าเฮ้ยสี่ดาวล้วนมันสามารถที่จะเล่นผ่านได้นะ แล้ว Bennett C หก เล่นกับเซียงหลิงเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่ามันดี แต่ทีเนี้ยแต่ละคนน่ะก็จะมองคิดเห็นต่างกัน บางคนอยากอัพ บางคนไม่อยากอัพ บางคนเขารู้สึกว่าเขาอยากเล่นแบบนี้ให้แบบมันเกิดความหลากหลายก็คือก็เลยเก็บกลุ่มดาวไว้ แต่บางคนน่ะเขารู้สึกว่าอัพไปเลยไม่ได้ส่งผลอะไรต่อ ไอ ดี เขาเยอะ ซึ่งแต่ละคนน่ะมันไม่มีถูกผิดคือมันแล้วแต่แต่ละคนว่าคุณชื่นชอบแบบไหน คือ ไอ ดี ของผมอ่ะมันจะไม่เหมือนกับในเคสกรณีอื่น ไอ ดี ของผมที่ผมตัดสินใจอัพ Bennett C หก เมื่อวานนี้เองนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้มันเป็น ไอ ดี ที่ใช้ในการรีวิว แล้วก็ต้องเปิดทุกตัวละครมารีวิวด้วย ผมต้องการที่ทำให้เห็นว่า เฮ้ย โอเค Bennett เนี่ย มันสามารถที่จะเล่นได้กับหลายๆตัวละครและเล่นได้หลากหลายใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไรใหม่ๆเข้ามา ก็เลยต้องเก็บกลุ่มดาวไว้ก่อน เพื่อที่จะได้ test ในหลายๆทีมให้คนดูใหม่ๆ ให้เขาได้เห็นว่า เออโอเค ถ้าเกิดคุณได้ Bennett มาคุณสามารถเล่นทีมทีมนี้ได้นะ บางทีมมันก็ส่งผลกระทบต่อ Bennett C หก แต่บางทีมมันก็ไม่ส่งผลกระทบใช่ไหมครับ และทีเนี้ยที่ผมเลือกตัดสินใจก็เพราะว่า ตัวของฮูเต๋าแล้วก็ตัวของ Furina พอสองตัวนี้มันเล่นด้วยกันได้ แล้วมันแรงมากๆ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะแรงได้มากกว่านี้ ก็เลยตัดสินใจอัพ Bennett C หก ไปแล้วก็โอ้ นี่คือสิ่งที่ผมพบเจอครับ ผมปั้น Bennett ใส่เซตสี่ no base ก็คือทำให้มันมี damage ด้วยครับ ปั้นใส่ crit rate crit damage ไปด้วยผสมกับการฟื้นฟูพลังงานด้วย จึงทำให้ตัว Bennett ของผมอะนอกจากการ sup แล้ว เขาทำ damage เสริมช่วยทีมได้ด้วยครับ สังเกตนะฮะ กด ulti ครับ ผมทำ ulti ได้โป๊ะหนึ่งแสนครับผม นี่คือเซตสี่ no base นะ แล้วก็สลับมาที่ฮูเต๋าครับ ฮูเต๋านะครับ ให้ดูการชาร์จตีนะครับ คือ โอ้โห แสนห้า แล้วมันจะมีฮิตแรกด้วยไง ที่เป็นการโจมตีปกติของฮูเต๋าก่อนแล้วค่อยชาร์จตีใช่ไหมครับ สองฮิตเนี้ยรวมกันต่อการชาร์จตีหนึ่งครั้งอะ damage โดยรวมอะคือ สองแสนครับ โอ้โห Bennett ก็แสนหนึ่งฮูเต๋าก็จิ้มอีกประมาณ สองแสน เดี๋ยวลองตีบอสตัวอื่นให้ดูด้วย อย่างอันนี้คือบอสไลเดนเลเวลแบบ เก้าสิบ นะครับ เลเวลสูงสุดเลย Bennett กด E สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ แล้วจะให้ดูนะนี่คือไรเดนยังไม่ได้เข้า phase เลยนะครับ ไม่ได้แบบติดน็อกติดอะไรด้วยคือเปิดมาแล้วตีเลยครับ ให้ดู damage ที่ฮูเต๋าทำนะครับ แล้วก็เหล่าสัตว์น้ำของ Furina ด้วยครับ อ่ะฮูเต๋า โอ้โหแสนเก้าครับ แล้วมันมีฮิตแรกอ่ะ ไอฮิตโจมตีปกติอ่ะหกหมื่นกว่า ไอ้นี่คือจิ้มทีคือแบบสองแสน สองแสนกว่าครับ damage รวมกันอ่ะ เนี่ยจิ้มอีกแสนเจ็ดโอ้โห แล้วสัตว์น้ำก็ตีสี่หมื่นตีสามหมื่นน่ะ ผมแบบ โอ้ ฟินจังเว้ยทำไมมันแรงจังวะ <laughs> แล้วเวลาเจอมอนที่เลือดได้เยอะอะการที่ผมได้เล่นทีมทีมเนี้ยมันทำให้ผมแบบยิ่งฟินยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยครับ เพราะเราได้เห็น damage จากทั้งตัวของ Bennett ด้วยนะครับ แล้วก็จากทั้งตัวของฮูเต๋าด้วย อ่ะเมื่อกี้เห็นปะ Bennett ก็เกือบเกือบแสนนะครับ แล้วฮูเต๋าก็จิ้มแบบแสนสี่แสนสี่แสนห้าแสนสี่แสนห้าอย่างเงี้ย แล้วก็มีฮิตย่อยเนาะที่บอกเป็นการโจมตีปกติออกไปก่อน ก็เป็นแบบราวๆแบบห้าหมื่นกว่า คือจิ้มทีสองแสนสองแสนนะครับ รวมทีนึงอ่ะเนี่ยดูดิปาล์มปาล์มเมื่อกี้ ulti ก็สองแสนกว่าครับ เนี่ยดูดิ โอ้โหมัน <gasps> มอนเลือดสามล้านนี่บอกกลายเป็นมอนข้างถนนไปเลยอะแล้วการเล่น Abyss ชั้นสิบสองใน ไอ ดี ผมย้ำนะว่าใน ไอ ดี ของผมอะผมทำเวลาได้ไวขึ้นด้วยครับ อ่ะ Bennett โป๊ะไปนะครับ แล้วก็ฮูเต๋านะครับ จิ้มโป๊ะแสนหกแล้วมันมีฮิต โอ้โห ดูดิ มันมีฮิตห้าหมื่นด้วยอะห้าหมื่นแล้วก็แสนหกอะครับ คือทำ damage โดยเฉลี่ยประมาณสองแสนนี่แหละ อ่ะเมื่อกี้ Bennett นะครับเจ็ดหมื่นกว่า แล้วฮูเต๋าจิ้มแสนเจ็ดแสนเจ็ดจบเลยอะเจอบอสไก่ก็ combo เดียวส่งไก่ไปสวรรค์เลยครับ <laughs> อ่ะมาเจอไก่เขียวหวานเนี่ยผม โอเค เย่หลาแล้วก็ Bennett นะครับ กด E สองหมื่น แล้วเมื่อกี้ก็กระโดดไม่ติดคีแต่ก็ สี่หมื่น กว่านะครับ แล้วก็ฮูเต๋าเอาแบบเซตเดียวเลย combo เดียวเลยครับ โป๊ะแสนสี่โป๊ะแสนสี่แสนสี่แสนห้าปุ๊บ จบแล้ว เฮ้ยมันไวมากอ่ะ มันไวแบบไวโคตรๆและบอสห้องสุดท้ายใน Abyss ชั้นสิบสองครับ บอสตัวนี้มันค่าต้านทานสูงมาก มันเลยทำให้ damage เฉลี่ยของเราที่ตัวเล็กเบิ่มๆมันก็จะลดลงมาประมาณหนึ่ง แต่ก็ยังแรงอยู่ดี โอ้โห ดูดิ Bennett แสนหนึ่งเมื่อกี้ครับ ฮูเต๋าจิ้มโป๊ะ อืม แสนโป๊ะโป๊ะ มีทั้งห้าหมื่นอือหือป้าบแสนสามแสนสี่แสนสามแสนสี่แสนสามแสนสี่จบแล้วอะมัน มันไวจริงๆนะ คือเล่น Abyss แต่ละห้องเล่นไม่กี่วิอะจบแล้ว โอ้โห ฟินจัดๆ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมตัดสินใจอัพ Bennett กลุ่มดาว ซี หก นั่นเอง ก็เพราะอยากเอามาเล่นกับฮูเต๋านั่นแหละ <laughs> ปกติอ่ะคนส่วนมากอ่ะเขาเอา ซี หก อ่ะไปเล่นกับพวกเซียงหลิงเล่นกับอะไรแบบนี้นะเออแต่อย่างผมนี่คือเอามาเล่นกับฮูเต๋านะครับอ่ะให้ดู status ของ Bennett นะครับเนี่ยผม cri rate ห้าสิบห้าจุดห้า หัวล้อ ห้าสิบห้า กันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังงาน สองร้อยห้าสิบ ครับ มี cri damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ก็คือมีค่า อี เอ็ม อยู่ที่ สองร้อย ด้วย ก็เลยเวลาติดระเหยเนี่ยทำ damage ได้เป็นแสนเลยครับ แล้วกลุ่มดาว อี สอง เวลาโดน Furina กัดเลือดครับ ก็เพิ่มฟื้นฟูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ใส่เป็นเซตสี่ no base อย่างที่ผมได้บอกไป แล้วก็เน้นไปที่พวก cri ด้วยครับผมใส่เป็นฟื้นฟู ใส่เป็นโบนัสไฟ แล้วช่องสุดท้ายผมก็ใส่เป็น cri เลย ก็คือกลายเป็นตัว sup ตัว boost energy นะครับ แล้วก็เป็นตัว heal ให้ด้วยครับผม แล้วก็เป็นตัว damage เสริมในทีมให้ด้วย ผมเลือกใช้เป็น Freedom เวลาเราเล่น Freedom อ่ะ ถ้ามอนมันติดน้ำอยู่ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราทำปฏิกิริยาธาตุคือกด E กด ulti มันจะได้แบบไป buff ให้กับตัวของฮูเต๋าด้วย อ่า ผมก็เลยเลือกใช้เป็นดาบ Freedom นั่นเองครับผม แล้วก็ตัวของฮูเต๋า นี่นะฮะ stat ผมเหมือนเดิมเลยฮูเต๋ายังไงก็อย่างนั้นไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับ เลือด สามหมื่นสองพัน อี เอ็ม ประมาณ สามร้อย ครับ แล้วก็ cri rate
ルチャールのお兄さんが病気になった。
เจ็ดสิบ cri damage สองร้อยสามสิบสามฮูเต๋าจะมี dim ชำนาญธาตุอยู่ที่
ルチャールの。
สี่ร้อยสามสิบ นะ แปลว่าเราทำค่าชำนาญประมาณช่วง สามร้อย กว่าๆได้อยู่ครับผม อ่าเนี่ย artifact ก็เน้น cri rate cri damage ชำนาญนะครับ cri rate cri damage ชำนาญพลังชีวิต อ่า อันนี้ใส่ชำนาญ แล้วก็ทำ cri damage cri rate ครับ อันนี้ใส่เป็นโบนัสไฟ แล้วก็ cri rate ชำนาญ อ่า อันนี้ก็พลังชีวิต cri rate cri damage ชำนาญธาตุ อ่า ผมก็เน้นพวกนี้แหละครับ แล้วที่เล่นก็คือกลุ่มดาวแค่ ซี หนึ่ง เอง ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันแรงพอแล้ว ไม่ต้องไปปลดดาว ไม่ต้องอะไรละ จบที่ ซี หนึ่ง จบเลย และนี่คือเหตุผลทั้งหมดในการอัพ Bennett C หก ของผม ต้องบอกแบบนี้ว่าแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน ที่ผมพูดให้ฟังในคลิปนี้ ผมไม่ได้เชิญชวนคุณมาอัพ Bennett C หก เพราะผมยังคง มองสองแบบเหมือนเดิม ก็คือขึ้นอยู่กับบุคคล และก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วย บางคนเขาไม่อยากอัพ Bennett C หก นั่นคือสิทธิ์ของเขา นั่นคือสิ่งที่เขาคิดมาแล้วว่าเฮ้ยโอเค ไอ ดี ของฉัน ฉันอยากเล่นประมาณนี้ และกับอีกมุมมองหนึ่งก็คือคนที่อัพ Bennett C หก มันก็คือสิทธิของคนที่อัพ Bennett C หก เหมือนกัน แปลว่า มันไม่มีถูกมันไม่มีผิดอะครับ คุณเข้าใจปะอ่ะย้ำนะ ผมไม่ได้เชิญชวนให้คุณมาอัพ Bennett C หก ผมแค่เล่นให้ดูแล้วก็ test ให้ดูว่า ไอ ดี ของผมอะมันส่งผลอย่างไรเมื่อผมนั้นอัพ Bennett C หก ไปแล้ว ใครจะอัพหรือไม่อัพ เราไม่ควรไปลุกล้ำสิทธิของเขา ปล่อยให้มันเป็นการตัดสินใจแล้วก็เป็นสิทธิของเขาไป โอเคไหม ทีนี้ผมขอฟังเหตุผลของเพื่อนๆหน่อย อะไรคือเหตุผลของคุณที่ทำให้คุณเลือกอัพกลุ่มดาว Bennett C หก อ่ะคุณอัพเพราะอะไรพิมพ์ในช่องคอมเมนต์มาหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านให้หมดเลย แล้วก็คุณเลือกที่จะไม่อัพ Bennett กลุ่มดาว C หก เพราะอะไรก็พิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เหมือนกันครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แลกเปลี่ยนว่าทำไม ไอ ดี ของฉันถึงเลือกทำแบบนี้ทำไมถึงเล่นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ให้ความหลากหลายให้ความอิสระของแต่ละคนครับ ไม่ว่าคุณจะอัพหรือไม่อัพ มันไม่มีถูกไม่มีผิด มันขึ้นอยู่กับความชอบของผู้เล่นคนคนนั้นใน ไอ ดี นั้น ไอ ดี นั้นคือ ไอ ดี ของคุณเอง มันเกิดจากการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ใน live stream ช่องอ๊อดโตะไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย